วันนี้มีแจกเกมที่จะได้แอดดับเลหพี่ใช่ครับอันนี้เห็นคนบอกมาว่าก็แบ็คเป็นเกมที่แบ็คหนาน่าจะแจกเยอะมีเหรียญแล้วแต่ว่ายังเป็นพีมาเก็ตอยู่มีคนก็เกาๆเหรียญกันไปด้วยว่าแบบว่ามันน่าจะเหรียญอาจจะราคาพอกับดอกตอนนี้ทําทันเลยคะก็น่าจะทันแต่ว่ามันเป็นเราช้าแล้วอ่ะตอนนี้ถ้าทําก็ช้าแล้วแต่ก็ก็คงได้ได้ค่าคราวบ้างเกมชื่อบูมนะครับเดี๋ยวส่งบูมไปให้ที่ส่งไปทางสินเบลเก็บะเห็นแล้วก็วิธีเล่นนะคือมันจะเป็นมันก็แค่พอกดเล่นมันก็จะมี ตัวเกลีวเขียวเมันไวรัสทุกอย่างหล่นลงมาก็แค่กดจริงๆแค่กดหน้าจอเป็นเกมจิ้มจิ้มจิ้มหน้าจอเฉยแค่หลบระ,ะเบิดอย่ากดโดนระเบิดเพราะถ้าโดนมันจะเสียไปร้<ไ>อยแต้ม <ไอ S 2> ถ้ <ไอ S 2> กดสีฟ้าถ้ากดสีฟ้าคือน้ําแข็งมันก็จะฟีดหน้าจอไ,ไม่กดไกดให้ดูนะครับ<ไ>อเอากดก็ได้กดก็ได้กดระเบิดเนี่ยเห็นไหมลบไปร้อยแต้มเยอะนะเยอะคือเนี่ยตอนนี้เล่นมาได้สี่สิบกว่าแต้มห้าสิบแต้มหกสิบแต้มเนี่ยห้าสิบเก้าแต้มถ้าไม่ลบก็รอยห้าสิบเก้าอ๋อ ค <Okay. S 2> ใช่เกมมันมีแค่นี้แหละตอนนี้นะมันมีแค่นี้จริงงอันนี้มันคือแพลตฟอร์มอะไรครับพี่ต้องแพลตฟอร์มดิจเทัลไลท์เอ็กเซน ที่หน้าตาเหมือนกับเซ็นทรัลไลท์เอ็กเซนเลยแล้วก็ที่มันน่าจะยิ่งใหญ่อลังการเขาคิดกันที่เขาแบบว่าคิดว่ามันจะดีมันจะประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าตอนนี้บนเทเลแกรมบนทอนไม่มีเซ็นทรัลไลท์เอ็กเซนเลยมีมันแบบตัวแรกแล้วเปลี่ยนเป็นตัวเดียวก็คือถ้ามันโูลิรอนมันก็น่าจะแบบว่าประสบความสำเร็จออกมาน่าจะตบตัวได้ยิ่งใหญ่ได้ก็สอบเกมก็หมดละเพราะว่าอย่างตอนฟาร์มคือกดฟาร์มไปแล้วก็รออีกแปดชั่วโมงมากดใหม่มากดรับแต้มแล้วก็ฟาร์มบนไปเรื่อยๆคือตัวนี้เหมือนเขาบอกว่ามันน่าจะแจกสัก มันเป็นเดือนนี้หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆมันก็มีเปิดให้ฟาร์มนานแล้วบางคนก็แต้มมันเหมือนเป็นแสนไปแล้วอะไรแนี้มีเคล็ดลับสำหรับเกมนี้ไหมคะพี่ต้องหาเหยื่อเยอะหาดาวไล่เยอะวนคนเข้ามาต่อเลเวลเราเยอะๆทุกครั้งที่เชิญอะเราจะได้สิ่งที่เราจะได้กับคนที่เราเชิญคือได้ได,ได้ตั๋วเล่นเกมเมื่อกี้เพิ่มแล้วก็ได้เปอร์เซ็นด้วยอย่างนี้ได้เปอร์เซ็นอย่างเนี้ยมันจะบอกเลยว่าเราจะได้สิบเปอร์เซ็นจากแต้มของจากแต้มที่เพื่อนเรากดแล้วก็อีกสองจุดห้าเปอร์เซ็นจากเพื่อนเราไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ตตตัวเเเพิ่นน่่มมมาาาคทีอลร โหแสดงว่ามีคนเล่นเยอะมากๆเลยนะเนี่ยใช่ครับเยอะครับเยอะมากจนเกมแบบว่าร่มทั้งวันนงคืนแต่บางทีก็กดรับไม่ได้ทั้ทีออการแปดชั่วโมงกางกางสิบชั่วโมงไ,ได้ลิงจะอยู่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ